อีกหนึ่งครั้งของเรานะครับกับโครงการลดวันละถุงคุณทำได้เฟสที่สองนะครับ ชวบคุณผู้ชมผมกลับมาที่สีลมอีกครั้งนะตั้งแต่ที่ CP ALL นะครับหรือ 7-Eleven ประกาศเจตนารมณ์นะครับเรื่องการลดและเลิกถุงพลาสติกนะครับที่เส้นนี้แหละผมยังจำได้เลยผมพาคุณผู้ชมมาดูการเดินทูบนะครับคุณผู้ชมดูสิด้านหลังนี้ไม่บอกก็รู้ว่าจะเป็นการรณรงค์แน่นอนที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย ก็มีการรณรงค์กันเข้าใจกันเป็นระดับหนึ่งจนหนึ่งเดือนหลังจากนั้นหลังจากวัน 7-Eleven คือเดือนพฤศจิกากลายมาเป็น 7-Eleven เดือนธันวานี่ลดวันละถุงคุณทำได้โครงการดีๆในเฟสแรกก็เกิดขึ้นนะครับจัดเป็นการแถลงความร่วมกับองค์กรชั้นนำ วันนี้ผ่านไปสามเดือนกว่าๆมากันอีกครั้งครับลดวันละถุงคุณทำได้เฟสสองอยากจะบอกแบบนี้ว่าในฐานะที่เซเว่นเริ่มก่อนเขาก็ได้พยายามอย่างเต็มที่นะครับในการ train พนักงานแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนของเขาเนี่ยในการที่จะถามก่อนกับลูกค้าจำนวนมากทั่วประเทศไทยว่ารับถุงไหมคะนะเราแต่ฐานะลูกค้าเราก็ใช้สิทธิ์ปฏิเสธก่อนเลยผมบอกเลยไม่รับถุงไม่รับหลอดนะและผมเอาถุงผ้ามาเองเอาแก้วมาเองนะครับเอาสิ่งที่จะแบ่งเบา ขยะเหลือค้างที่จะตกต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ประหยัดไปได้มากทีเดียวครับ standee ในเฟสที่สองนี้นะครับพี่ตูนชูนิ้วแล้วโอ้โหมุ่งสู่การลดในระดับที่มากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับถ้าจำภาพเดิมได้พี่ตูนใช้มือขวากำหมัดแบบนี้แล้วก็ทาบที่หัวใจนะครับบอกว่าขอบคุณที่ไม่รับถุงพลาสติกอันนี้เป็นแนวคิดนะครับใช้คำว่า promise สัญญาที่ดีที่สุดก็คือสัญญาที่คุณทำได้นะเราสัญญาด้วยกันใช่ไหมในการที่จะลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกนะครับก็สร้างความประหยัดไปได้ในระดับมากทีเดียวเฟสแรกเฟสเดียวประหยัดไป สองร้อยแปดสิบห้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ใบโอ้โหผมจำแม่นเลยทีเดียวเอาเป็นว่าหนึ่งใบเท่ากับยี่สิบสตางค์นะครับรวบรวมเงินได้กว่าห้าสิบเจ็ดล้านบาทมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับอาคารนวมินทรบพิตรแปดสิบสี่พรรษาซึ่งได้ผลดีมากเลยแหละครับ และในวันนี้เลยห้าเมษายนที่ถ่ายทำผมกลับมายืนที่ถนนสีลมอีกครั้งหน้าอาคารยูไนเต็ดเซ็นเตอร์อีกทีได้รับโอกาสเป็นครั้งที่สามนะครับจาก CP ALL ซึ่งมาสานต่อโครงการนี้เป็นเฟสที่สองโอ้โหจัดงานจับมือ งานจับมือแบบที่ไม่ต้องง้อการซื้อตั๋ว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เลยเพราะน้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาจับมือกับพี่ตูนอธิวราคงมาลัยครับสานต่อโครงการลดวันละถุงคุณทำได้โอ้โหสวยงามมากเฟสที่สองนี้นะครับผมเองยินดีมากที่เห็นพี่ตูนชูเลขหนึ่งนะอยู่หน้าร้านนั่นก็คือคำพูดที่จะพูดว่าเป้าหมายใหญ่สุดคือลดถุงพลาสติกให้ได้ หนึ่งพัน ล้านใบผมยินดีครับผมยินดีมาพูดซ้ำๆย้ำๆว่าตั้งแต่นี้ไปเราเข้าร้าน 7-Eleven และร้านสะดวกซื้ออื่นๆเราไม่รับถุงพลาสติกอีกต่อไปแล้วครับ ถ้าเราพกมาเอง เราได้บัตรจับมือไม่ใช่บัตรรับถุงผ้าพร้อมลายเซ็นพี่ตูนเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่เขามากันนี่ทุกคนนี่อยากได้ถุงเนี่ยไม่ได้เอาเก็บไว้ที่ระลึกนะเอาไว้ใช้นะจะได้ลดจำนวนพลาสติกได้จริงครับโอ้โหสุดยอดเลย
คุณหนุ่ยขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับยินดีขอบคุณมากครับสั่ง โอ้ยได้ได้เราได้กับเขาด้วยเราได้กับเขาด้วย นี่เหมือนบัตรจับมือเลยนะเนี่ยโอ้โหนับเบอร์เท่าไหร่เบอร์สองเลย โอ้โหตื่นเต้นจังตื่นเต้นจัง ได้แล้วเราได้จริงๆขอบคุณนะครับถึงมือพี่ตูนจริงๆแล้วสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับโอ้โหดีใจจังเลยได้ถุงผ้ากับเขา ถุงนี้ไม่เก็บที่ในที่ระลึกอย่างเดียวเอาไปใช้ด้วยเอาไปใช้ในที่ประจำวันด้วยโอ้โหขอบคุณพี่ตูนมากนะครับขอบคุณครับมีลายเซ็นพี่ตูนมาเลยขอบคุณมากครับ อู้ได้มาแล้วโอ้และในเฟสที่สองนี้นะครับ CP ALL ขยายความตั้งใจจากเดิมที่มอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชตอนนี้เป็นเจ็ดสิบเจ็ดโรงพยาบาลในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศนะครับแน่นอนว่าโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดารจะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เป็นการขยายผลความตั้งใจนี้ไปสู่การยกระดับคุณภาพการรักษาพยาบาลทั่วประเทศเลยครับ ดูสิน้องนี่ ปลาวาฬมันตั้งท้องอยู่ลูกอยู่ในท้องแท้ๆมีขยะอยู่ในท้องมันยี่สิบสองกิโลโอ้โหนี่สุดท้ายมันตายเลยน่าสงสารมากเอาสแกนของแล้วกันนะฮะ น่าสงสารทุกวันนี้นะเอาเป็นว่ามนุษย์เนี่ยทิ้งถุงพลาสติกเรียกว่า single use ใช้ครั้งเดียวอ่ะนะคือซื้อเสร็จปุ๊บเอาไปเททิ้งถังขยะปุ๊บไปอยู่ใน landfill นะกองขยะลมพัดไปลงแหล่งน้ำทุกแหล่งน้ำเชื่อมต่อออกสู่ทะเลแล้วก็เนี่ยกลายเป็นขยะในท้องทะเลในมหาสมุทรนะโอ้โหหนึ่งถุงเนี่ยพลาสติกมันอยู่ทนมากนะสี่ร้อยห้าสิบปี พี่ขอจ่ายตังค์ด้วยแอปเซเว่นนะครับ ไม่รับแน่นอนพูดซะขนาดนี้นี่ ได้เลยจ้าเอาสแกนไปเลยจ้านี่อ้าวพี่โกยเข้าถุงพี่พี่มีถุงมาเอง คุณผู้ชมพอเราเห็นพี่ตูนลงไปถ่ายโฆษณาตัวนี้ในสระที่ลึกถึงหกเมตรแบบไม่มีเครื่องช่วยหายใจนะครับนี่ถ่ายทำกันห้าชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จผมว่ามันน่าประทับใจมากๆเลยนะครับซึ่งคิดว่าทาง CP ALL เขาสื่อสารกับพวกเราอย่างตรงไปตรงมาที่สุดแล้วล่ะว่ามหาสมุทรกำลังสำลักขยะพลาสติกจากฝีมือของมนุษย์เราและในที่สุดองค์กรขนาดใหญ่ก็ทำให้เราได้เห็นภาพอย่างต่อเนื่องครับเราได้เห็นพี่ตูนออกมาช่วยพูดออกมาร้องขอต่อเป็นเฟสที่สองน้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็เข้ามาร่วมโครงการเสริมทัพกันอย่างเต็มที่ขนาดนี้เลยทีเดียวการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสังคมเริ่มต้นที่ตัวเราเองทุกครั้งนะครับคุณผู้ชมต่อไปนี้ไม่รับถุงไม่รับหลอดเอาถุงผ้ามาเองแล้วก็มีกระบอกน้ำส่วนตัวเก็บมาด้วยแบบนี้ได้เลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ ท้ายใบเสร็จในเฟสสองนี้นะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณที่ไม่รับถุงพลาสติกแล้ว ยังจะเพิ่มว่าร่วมสมทบทุนให้แก่ เจ็ดสิบเจ็ด โรงพยาบาลใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ โดยตัวเราเองง่ายๆเลย ยี่สิบ สตางค์ต่อถุงที่ประหยัดได้จะกลายเป็นเงินจำนวนมหาศาล เพราะพี่ตูนชูเลขหนึ่งแล้ว เป้าหมายก้าวต่อไปให้ถึง หนึ่งพัน ล้านใบ เชื่อผมครับ ลดวันละถุงคุณทำได้